บอกสิคะ
บอก ตอนย่าเสียอยู่ในท้องอยู่เลย
โอ้
คุณครูอะไรคะ
โตกับมาเขากำลังสิเมียอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้
คุณครูแดงค่ะ
คุณครูแดงเนาะ
คุณครูลำดวนค่ะ
เออมาเบิ่งมันน่ะ
คุณยายซื้ออย่างไง
ลาตรีซาฮาค่ะ
เวลาค่ะ
เออ
ลาตี
ค่ะ
ซา
เออเออ
ชาหาด
สหัส
ซาฮา
ชาฮั่น
ชาหาด
หาดหาด
ชาฮาด
ค่ะ เออเออ
โอ้
เหมือนล็อกพ่อพูดไม่ถูก
เอ๊ะเป็นคนทางใดนะ
คนขอนแก่นนี่แหละค่ะ
ที่
คนบ้านขามกันตอนสองก้อน
บ้านขามสองข้อนนี่เนาะ
อืม
อันนี้ป้าเนาะ
อันนี้หน้า
หน้าซื้ออย่างหน้านี่
ไพบูลย์
ไพบูลย์เนาะ
ทำนาได้นี่ไม่ได้ไปเห็นอย่างนี้
ทำนา
เฮ็ดแต่นา
ทำแต่นะ
เจ้าหน้า
อืม
เฮ็ดหน้าสองเทื่อเด้อปีนะ
เป็นไงร้องเพลงเป็นไหม
เอ้ยร้องเพลงเป็นไหม
เออ
ร้องเพลงเป็นไหม
อุ่นไอรักเพิ่นบ้าง
แสดงที่อุ่นให้รักเป็นเลย
คนไม่รักฮะ เออ
นอนดีแล้วเนี่ยแล้วมันไม่นอนเป็น
อืม แต่เราต้องไปอุดรไหมฮะ นันทพรนี่ใครสจเหรอ
ไม่ไปกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพ